แบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป สี่ นะคะ แบบฝึกหัดบทที่ สิบ การนำเสนอข้อมูล เรามาดูแบบฝึกหัด สิบจุดหนึ่ง หน้า แปดสิบหก นะคะ เป็นแผนภูมิรูปภาพนะคะ แสดงจำนวนไอศกรีมที่ร้านค้าขายได้ในหนึ่งสัปดาห์นะคะ นักเรียนดูกำหนดให้ก่อนนะคะ กำหนดให้นะคะ รูปไอศกรีมแทนไอศกรีม ห้า แท่งนะคะ วันจันทร์มี ห้า รูป นำ ห้า คูณ ห้า ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า แท่ง เขียนตัวเลขกำกับไว้นะคะ ส่วนวันอังคารค่ะ มี สาม รูปนะคะ สาม คูณ ห้า ได้ สิบห้า วันพุธนะคะ มีทั้งหมด หก รูป หก คูณ ห้า ได้ สามสิบ วันพฤหัสบดีนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด รูป เจ็ด คูณ ห้า ได้ สามสิบห้า ต่อไปนะคะ วันศุกร์ มีทั้งหมด หก รูป นำ หก คูณ ห้า ได้ สามสิบ วันเสาร์นะคะ มีทั้งหมด เก้า รูป เก้า คูณ ห้า ได้ สี่สิบห้า และวันอาทิตย์นะคะ มี สิบเอ็ด รูป เท่ากับไอศกรีม สิบเอ็ด คูณ ห้า ได้ ห้าสิบห้า แท่งนะคะโจทย์ให้นักเรียนเติมคำตอบโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมิรูปภาพ ข้อที่หนึ่งนะคะ ถามว่าร้านค้าขายไอศกรีมได้มากที่สุดในวันใด และจำนวนกี่แท่งนะคะ จากแผนภูมิรูปภาพนะคะ เราพบว่าวันอาทิตย์นะคะ ขายไอศกรีมได้มากที่สุด ซึ่งก็คือ ห้าสิบห้า แท่งคำตอบนะคะ ก็คือวันอาทิตย์ ขายได้มากที่สุด จำนวน ห้าสิบห้า แท่ง ข้อที่สองค่ะ ร้านค้าขายไอศกรีมได้น้อยที่สุดในวันใด จำนวนกี่แท่ง วันที่ขายไอศกรีมได้น้อยที่สุดนะคะ ก็คือวันอังคารนะคะ ขายได้ สิบห้า แท่งคำตอบนะคะ ก็คือวันอังคาร จำนวน สิบห้า แท่ง ข้อที่สามค่ะ จำนวนไอศกรีมที่ขายได้มากที่สุด ต่างจากจำนวนที่ขายได้น้อยที่สุดกี่แท่ง เราก็จะนำ ห้าสิบห้า ลบ สิบห้า นะคะ ได้เท่ากับ สี่สิบ แท่ง ข้อที่สี่ค่ะ ร้านค้าขายไอศกรีมในวันใด และวันใดได้จำนวนเท่ากันนะคะ เรามาดูวันที่ขายไอศกรีมได้จำนวนเท่ากันนะคะ จากแผนภูมิรูปภาพนะคะ จำนวนที่เท่ากันคือ สามสิบ แท่ง ซึ่งก็คือวันพุธกับวันศุกร์นะคะ คำตอบคือ วันพุธ และวันศุกร์ ได้จำนวนเท่ากันนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ถ้าไอศกรีมราคาแท่งละ แปด บาท วันอาทิตย์ขายได้เงินมากกว่าวันเสาร์กี่บาท วันอาทิตย์นะคะ เราทราบว่าขายไอศกรีมได้ ห้าสิบห้า แท่งนะคะ ส่วนวันเสาร์นะคะ ขายไอศกรีมได้ สี่สิบห้า แท่ง เรานำ ห้าสิบห้า ลบ สี่สิบห้า ก่อนนะคะ ห้าสิบห้า ลบ สี่สิบห้า เท่ากับ สิบ แท่งนะคะ วันอาทิตย์ขายไอศกรีมได้มากกว่าวันเสาร์ สิบ แท่ง ถ้าขายราคาแท่งละ แปด บาท แปด คูณ สิบ เท่ากับ แปดสิบ นะคะ คำตอบคือ แปดสิบ บาท หรือนักเรียนอาจจะนำจำนวนไอศกรีมของแต่ละวันนะคะ คูณด้วยราคา หนึ่ง แท่งก่อนนะคะ แล้วนำมาลบกัน คำตอบก็จะได้ แปดสิบ บาทเท่ากันค่ะ